จานนี้ให้ทายฮะ ติ๊กตอกติ๊กตอก ตามสไตล์พ่อมดไกด์นะครับ มาถึงต้องจัดเครื่องดื่มเย็นๆก่อนเลยนะฮะนี่นะครับ ผมจะต้องดันด้นมาจากเลียบด่วนนะครับ ข้ามฝั่งมายังพระประแดงนะครับ จังหวัดสมุทรปราการ เพื่อที่จะมาทานเนื้อที่ร้านนี้นะครับ ผมเลือกเนื้อ 3 ชนิดด้วยกันนะครับ ก็จะมีฮารามินะครับ คารูบิ นะอันนี้ก็จะเป็นวากิวออสเตรเลียนะครับ เหตุผลที่ผมต้องดันด้นนะครับ ขับมาจากเลียบด่วนมาถึงที่นี่นะครับ นี่ครับ นี่ไทยวากิวเป็นก้อยนะครับทำแบบไทยๆเลยนะสไตล์ไทยๆนะครับ และอันนี้ เป็นยูเกะนะครับ เป็นเนื้อไทยวากิวเหมือนกันนะครับ จานต่อไปนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นอากามินะครับ ทูน่าหั่นเต๋า ดูนะครับ โอ้โห10 ชิ้นนะครับ อันนี้ไม่ใช่ปลาร้านะครับ เรียกว่าหมึกร้า นะครับ นี่ก็เป็น appetizer เหมือนกัน ตามด้วยหอยปีกนก หาทานไม่ได้ง่ายๆนะครับ 4 ตัว นะครับ แล้วก็นี่ครับ จานนี้จะเป็นสลัดเต้าหู้นะครับ appetizer ทั้งหมดนี้ราคาเดียวกันคือ 99 บาทเท่านั้นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวไปต่อที่ main dish เลยนะครับ นี่ครับ เริ่มต้นด้วยตัวนี้ครับคารูบิ เป็นเนื้อนะฮะไม่ใช่หมูนะครับ ส่วนที่ติดกับซี่โครง จานนี้ให้ทายฮะ ติ๊กตอกติ๊กตอก39 บาท ขายได้ไง 39 บาทจานนี้นะครับ ส่วนจานนี้ก็เป็นเนื้อนะฮะฮารามิ จานนี้ 49 บาทแพงกว่ากันนิดเดียวนะครับ 10 บาทนะครับ นี่เลยครับ วากิวออสเตรเลีย เนื้อออสนะครับ 59 บาท โอ้โห ลิ้นวัว กี่ชิ้นฮะเนี่ย 6 ชิ้นนะครับ จัดเต็มๆ 59 บาทเหมือนกันนะครับ โอเคครับ แล้วนี่มาถึงตัวนี้ ใครอยากจะอิ่มท้องนะครับ ข้าวอบมันเนื้อไม่ใช่ข้าวผัดมันเนื้อนะครับ เขาเอาไปอบนะฮะแล้วก็โรยด้วยกากเจียวแต่ว่าเป็นกากเนื้อเจียวไม่ใช่กากหมูนะครับ จานนี้ 49 บาท โอ้โห เดี๋ยวไปจัดกันเลยดีกว่าครับ นุ่มมาก อร่อยมาก หรือใครนะครับที่อยากจะสั่งเป็นเซตเขาก็มีให้เลือกนะครับ มีอยู่ทั้งหมด 3 เซตด้วยกัน ทั้งหมดนี้นะครับ ทั้งหมด 18 จานนะครับ รวมทั้ง appetizer นะฮะอาหารเรียกน้ำย่อยแล้วก็ main dish นะครับ หรือว่าเป็นจานหลักนะครับ รู้ไหมครับ ราคาเท่าไหร่ 1 ใบเทา 2 ใบแดงมีทอนครับ สรุปนะครับสำหรับผมนะ อร่อยทุกเมนู นะครับ แต่ที่สำคัญโคตรคุ้ม ใครอยู่แถวนี้นะครับ ต้องจัด นะครับ แล้วก็เมนูที่ผมชอบนะครับก็คือ ฮารามิ นะฮะเป็นเนื้อฮารามินะครับนุ่มมากๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างคือยูเกะยูเกะเป็นเนื้อดิบนะครับแต่ทำในสไตล์ญี่ปุ่นหอมน้ำมันงา แต่ถ้าใครที่ชอบสไตล์ไทยๆไปทางก้อยไทยวากิว บอกเลยไม่ผิดหวังที่สำคัญนะครับ ถ้ามาแล้วบอกว่ามาจากช่องพ่อมดไกด์ เขาไม่มีอะไรให้นะฮะเพราะว่าราคาเขาถูกอยู่แล้วครับ